ไปครับชาวลัคนาราศีสิงห์ครับมาจากบ้านเลขที่ครับสิงห์เลขนำโชคคือห้าเก้าแปดเจ็ดศูนย์ ห้าเก้าแปดเจ็ดศูนย์ครับต่อไปครับคือชาวลัคนาราศีกันกันจะมีโชคไหมกันจะมีโชคจากความฝันนะครับเลขนำโชคก็คือศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด เจ็ด สองครับต่อไปครับชาวลัคนาราศีตุลมีโชคจากผู้ใหญ่ผู้หญิงครับถ้าท่านซื้อลอตเตอรี่จากผู้หญิงอายุมากกว่านะครับจะมีโชคครับเลขนำโชคคือสอง สาม แปด เก้า เจ็ดครับสอง สาม แปด เก้า เจ็ดครับสำหรับชาวราศีตุลไปกันต่อนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกครับพิจิกมีโอกาสนะครับเลขนำโชคก็คือสี่ สาม เก้า แปด ศูนย์ครับสี่ สาม เก้า แปด ศูนย์นะครับอาจจะมีโชคจากเบอร์โทรศัพท์มือถือครับต่อไปครับชาวราศีธนูครับธนูมีโชคจากบุตรบริวารเลขนำโชคคือสอง หนึ่ง เก้า แปด ศูนย์ สอง หนึ่ง เก้า แปด ศูนย์นะครับต่อไปมังกรมีโชคจากเพศตรงข้ามเลขนำโชคคือสอง สาม เก้า แปด เจ็ด สอง สาม เก้า แปด เจ็ดนะครับมังกรต่อไปลัคนาราศีกุมนะครับกุมมีโอกาสไหมมีโอกาสนะครับจากความฝันจากเลขที่ชอบจากตัวเองเลยสอง แปด เก้า ศูนย์ สอง แปด เก้า ศูนย์แล้วก็หมายเลขหกนะครับและสุดท้ายครับชาวลัคนาราศีมีนครับจะมีโชคจากเพื่อนจากคนรู้จักคนใกล้ตัวแต่โอกาสน้อยฮะเลขนำโชคคือสาม แปด เจ็ด เก้า สี่ครับสาม แปด เจ็ด เก้า สี่ครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนครับเอาละฮะมาถึงการจัดอันดับครับหกราศีที่ดวงดีในวันที่หนึ่งธันวาคมนี้ครับมีลัคนาราศีอะไรกันบ้างครับราศีแรกครับคือชาวลัคนาราศีสิงห์ครับราศีที่สองครับคือชาวลัคนาราศีกุมราศีที่สามครับคือชาวลัคนาราศีพิจิกครับราศีที่สี่ครับคือชาวลัคนาราศีธนูครับราศีที่ห้าครับคือชาวลัคนาราศีตุลครับและอันดับหกครับชาวลัคนาราศีมีนครับก็ขอให้ทั้งท่านผู้ชมเนี่ยทั้งสิบสองราศีเนี่ยฮะโชคดี happy มีความสุขครับใครที่ไม่ติดโผก็ขอให้ได้โชคได้ชัยได้รับความสำเร็จได้รับการเงินการทองที่ดีครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยครับและพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับฝากคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับโชคดีร่ำรวยครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ